สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มาเจอเจอกับทางช่องคนเกษตรจชตนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมายังแปลงทุเรียนหนามดำนะครับ ช่วงนี้นะครับหลายพื้นที่น้ำก็ลดแล้วนะครับแล้วก็หลายท่านก็คงจะสำรวจแปลงนะครับสำหรับพี่น้องชาวใต้นะครับที่ เจอ อุทกภัยครั้งนี้นะครับใหญ่หลวงครับหนักหลายพื้นที่บางแปลงนี้ ตายเสียหายยกแปลงนะครับบางแปลงก็ น้ำมาแรงมาสูงนะครับต้นล้มเลย สูงเป็นสองเมตรนะครับ คือคือ ด้วยความแรงของน้ำนะครับ ทำให้ต้นนี้ล้มนะ อ่า บางแปลงนะครับ ต้นไม่ล้มต้นไม่ล้มน้ำไม่แรงนะครับแต่น้ำแช่แช่น้ำอยู่ ต้นก็ยืนต้นตายนะครับ ก็ต้อง ต้องปรับตัวกันใหม่นะครับหลายท่านที่สู้ไหวมีกำลังก็ ก็สู้ต่อไปนะครับถ้าสู้ไม่ไหวก็พักก่อนนะครับพักก่อน หลายคนหลายท่านบอกว่าต้องพักก่อนแล้วนะครับไม่ไหวเงินทุน เกลี้ยงนะครับก็เป็นกำลังใจกับทุกคนทุกท่านนะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็เป็นการ มาชี้แนะแนะนำนะครับ เอฟ ซี ที่ ที่จะไปต่อหรือมือใหม่นะครับ ยุคนี้เราจะต้องทำสวนทุเรียนแบบ ลดต้นทุนเป็นหลักนะครับ ลดต้นทุนเป็นหลักเราก็ต้องเตรียมความพร้อมก่อนนะครับช่วงนี้ ใครที่เสียหายหรือใครมือใหม่อยากจะปลูกก็ เตรียมแปลงกันก่อนนะครับเตรียมแปลงกันเตรียมดินเตรียมโคก นะเตรียมระบบน้ำไว้ก่อนแล้วก็ในระหว่างที่เราเตรียมนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำนะครับเรื่องราวของการทำต้นพันธุ์นะครับทำต้นพันธุ์ ไว้ใช้เองนะครับเพื่อที่จะลดต้นทุนโดยไม่ต้องไปซื้อหานะครับ ก็ท่านสามารถที่จะทำได้นะครับทำได้ ใช้เวลาเพียงสามเดือนเท่านั้นเองก็จะได้ต้นพันธุ์นะครับใช้เวลาเพียงสามเดือน ในกรณีที่บอกว่าสามเดือนก็คือท่านจะต้อง มีต้นทุเรียนพื้นเมืองนะครับมีต้นทุเรียนพื้นเมือง นะครับอยู่ก่อนแล้วหรือหาซื้อก็ได้นะครับถ้ามี นะครับต้นทุเรียนพื้นเมือง เอาต้นที่สวยๆนะครับหรือไม่สวยก็แล้วแต่นะครับต้นเล็กต้นใหญ่ได้หมด นะครับ อ่าเดี๋ยวผมพามาชม ต้นที่ผมได้ทำไว้นะครับเมื่อวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับ ให้ท่านดูคลิปได้นะครับในคลิปนี้นะครับที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ วันที่ผมทำนะครับวันที่สิบห้าพฤศจิกายน แล้วบอกว่าเดี๋ยวพอครบสามสิบวันนะครับจะมาตัด มาตัด ยอดต้นพื้นเมืองทิ้ง เพื่อให้ ต้น พื้นเมืองนะครับ เลี้ยงยอดใหม่นะครับให้เหลือยอดใหม่ ก็ติดภารกิจหลายเรื่องนะครับวันนี้เพิ่งมานะครับ เพิ่งมาอ่าโอเคครับ ลองไปลองไปดูคลิปนะครับท่านท่านที่ อยากจะลดต้นทุนนะครับลองไปศึกษาคลิปที่ผมทำ นะครับที่ผมให้ไว้เมื่อกี้นะครับ ลองไปศึกษาดูนะครับแล้วก็ ลองฝึกทำดูนะครับทำไม่ยากนะครับวิธีนี้ช่วย ช่วยท่านประหยัดได้เยอะเลยนะครับอ่ะมาดู ผมก็โดนน้ำท่วมไป เสียหายไปก็ ประมาณสี่ห้าต้นนะครับตรงนี้ เพราะนั้นตอนนี้วันนั้นเสียบไปยี่สิบกว่าต้น ตอนนี้ก็เหลือห้าแปด สิบ เอาใหม่ไหม <laughs> สิบ สิบห้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด เหลือยี่สิบเอ็ดต้นนะครับ ก็น้ำท่วม ต้นถุงมันกระเด็นไปนะครับ โอเคครับนี้เราจะมา ทำการตัดยอดตัดยอดต้นพื้นเมืองทิ้งนะครับต้นที่ติดมากับ ติดมากับถุงนะครับก็คือต้นสต๊อกนั่นเองต้นตอนั่นเอง นี่เราทาบได้หนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือน เราก็สามารถมาตัดตัดยอดทิ้งได้เลย เพราะมันติดแล้วหนึ่งเดือนนะครับแล้วก็ จากนั้นเราก็จะทำการ ตัดท่อน้ำท่ออาหารครึ่งหนึ่งนะครับ ของยอดพันธุ์ดีอ่า หรือไม่ตัดก็ได้ถ้าท่านไม่ตัดก็ท่านก็ทิ้งไว้นะครับสามเดือนสามเดือนครึ่ง แล้วก็มาตัดขาดทีเดียวเลยก็ได้นะครับแต่ถ้าหากท่านต้องการให้เขาปรับตัวเร็วขึ้นท่านก็แค่ เอ่อควันนะครับถ้าไม่ควันก็เดี๋ยวใช้วิธีผมนะครับผมขี้เกียจควัน ผมจะใช้วิธีการตัดนะครับ ใช้กรรไกรเนี่ยครับตัด นะครับตัด แต่คือตัดท่อน้ำท่ออาหารครึ่งต้น ครึ่งกิ่งของเขานะครับเอามาดูครับ นี่นะครับนี่คือต้นที่เราเสียบไว้เอาต้นแรกก่อนนะครับ ดูต้นนี้นะครับ อ่านี่ที่เราทาบไว้นะครับ โอเคนี่นะครับเราทาบไว้วันก่อน แล้วเราก็ตัดเลยนะครับนี่ ตัดเลยนะครับต้นที่หนึ่ง ปับอ๋อโอ้ผมเชือกปุ๊บปุ๊บ ผมผมผูกเชือกก็ด้วยวันก่อน โอเค เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่ง โอเคครับนี่นี่ผมตัดแล้วนะครับโอ้ ค้างอยู่ <laughs> นี่นะครับ โอเค นะครับนี่ตัดออกมา มันก็จะนี่นี่คือต้นพื้นเมืองนะครับที่ผมตัดมาเมื่อกี้ นะครับต้นตอต้นต้นต้นทุเรียนพื้นบ้านต้นเนี้ย นะครับต้นนี้แหละนะต้นนี้แหละ นี่ผมตัดออกมา ทีนี้มันก็จะได้นี่มันจะได้เป็นแบบนี้นะครับนี่ นี่คือต้นที่หนึ่งนะครับที่เราได้มาแล้วเดี๋ยวอันนี้มันบังอยู่นะ นี่เห็นยัง ที่เราทาบนะครับ นี่ แล้วก็มัน ก็จะค่อยๆปรับตัวนะครับ ดึงอาหารขึ้นต้น ต้นใหม่ของเขานะครับเลี้ยงยอดใหม่ของเขา ต้นต่อไปครับนี่ ต้นต่อไปนะครับ นี่ ต้นนี้ครับ ไหนเอ่ยโอเคเอา ตัดครับ ตัดเลย ตัดเลยนะครับนี่นี่ต้นต่อไป นี่คือต้นที่สองแล้วนะครับนี่ต้นที่สองแล้ว เห็นไหมครับนี่ต้นที่สองนี่เราตัดตรงนี้เมื่อกี้นะครับ ต่อไปเราจะตัดให้หมดเลยนะครับให้เขาได้ มาเลี้ยง นะครับ มีเถาวัลย์พันด้วยให้เขามาเลี้ยง ยอดใหม่เป็นการฝึกอ่านี่ได้แล้วตรงนี้สามต้นนะเห็นยัง นี่ นะครับ นี่หนึ่ง นี่สอง อันนี้สามนะครับหนึ่ง สองสามนะครับนี่เราตัดทิ้งแล้ว คือต้องตัดให้หมดเดี๋ยวผมตัดเฉพาะต้นที่ไม่ผูกเชือกนะครับนี่ผมมีผูกเชือกด้วยวันก่อน นะครับนี่ผมมีผูกเชือกด้วย เอ่อส่วนใหญ่ก็จะผูกเชือกนะครับ เดี๋ยวตัดต้นที่ไม่ไม่ไม่ผูกเชือกก่อนก็แล้วกันนะครับ นี่ต้นนี้ โอเค อ๋อต้นนี้เวลาตัดก็ดูให้ดีนะครับ อย่าไปตัดผิด อย่าไปตัดผิดนะครับ โอเคอ๋อนี่ผมผูกเชือกไว้ โอ้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผูกเชือกไว้ นี่นะครับนี่คือต้นนี้ นี่นี่คือยอดพันธุ์ดีหมดเลยนะครับนี่นี่ผมตัดออกแล้ว ตัดออกแล้วนะครับนี่ก็เช่นกัน นี่ตัดออกแล้วตรงนี้ นี่คือต้นพันธุ์ดีนะครับ เดี๋ยวผมต้องตัดต้นที่ที่ไม่ได้ผูกเชือกนะครับ ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับที่จะช่วยท่านประหยัดนะครับ เดี๋ยวผมต้องตัดต้นที่ ส่วนใหญ่ก็จะผูกเชือกนะครับ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวต้นนี้ มาดูต้นนี้ โอเคนี่ นี่นี่นะครับ เห็นไหมพอเราตัด ต้นนี้ ต่อไป อืมโอเคนะครับ ต้นนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว ส่วนใหญ่ผมจะผูกเชือกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมจะตัดทีเดียวเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายท่านดูว่า พอเราตัดเสร็จเราก็จะเห็นต้นพันธุ์ดีนะครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ทำการตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับยี่สิบสองต้นนะครับทั้งหมดยี่สิบสองต้นมาให้ท่านดูนะครับ นี่นะครับที่เราตัด นี่เห็นหรือยังร่องรอย นะครับนี่ ตัดนะครับ นี่คือยอดก้างปลาที่มานะครับเราก็มาทาบนี่ก็เช่นกันทาบ แล้วก็ตัดนะครับ ต่อไปนี้ที่ท่านเห็นนะครับนี่ก็จะเป็นยอดนะครับ ยอดพันธุ์ดีทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งวิธีการนี้ง่ายมากนะครับง่ายมาก ง่ายสำหรับ มือใหม่นะครับท่านดูคลิปที่ผมให้ก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ไปลองฝึกทำนะครับวิธีนี้มันง่ายตรงที่ว่า เราไม่ต้องพะวงเรื่องน้ำนะครับเพราะว่าเรามีนี่ สปริงเกอร์อยู่โคนต้นนะครับเวลาเราเปิดรดต้นนี้ปกติ นะครับต้นนี้พวกนี้ก็จะได้น้ำด้วยนะครับ อ่าแล้วจากนี้ไปนะครับถ้าท่านจะทำการ เอ่อคว้านกิ่งก็ได้นะครับหรือ นะครับไม่คว้านก็ได้นะครับถ้าไม่คว้านท่านก็ทิ้งต่อนะครับให้มันอยู่อย่างเงี้ย อีกสองเดือนนะครับ พอครบสมมติสมมตินี้นะครับดูต้นนี้ อ่าต้นนี้นะครับ โอเคต้นนี้นะ ถ้าหากว่าเราไม่คว้านนะครับหรือตัดท่อน้ำท่ออาหารสักครึ่งหนึ่ง เราก็เลี้ยงไว้อีกสองเดือนนะครับมาใช้ได้เลยถ้าเราจะตัดท่อน้ำท่ออาหาร วิธีง่ายๆของผมผมไม่ขี้เกียจคว้านนะครับ ผมก็แค่ใช้กรรไกรเนี่ยครับนี่ นะคีบไป คีบไปนะครับ คีบไปได้ครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่งของต้น ท่านอย่าคีบหมดนะครับ อย่าคีบหมด คีบครึ่งหนึ่งของต้นนะครับ ปั๊บอ่าเนี่ยเกือบเกือบขาดนะครับแบบเนี้ย เกือบขาดครึ่งหนึ่งของต้นแล้ว ต่อไปนะครับ มันก็จะมา มาฝึกอ่าเนี่ยเกือบเกือบขาดไปเนี่ยเนี่ย ไหนเอ่ยนี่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 นะ ตัดครึ่งหนึ่งเหลืออีกครึ่งหนึ่ง ท่านก็ทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ นะครับ ทิ้งไว้ อีก สองเดือนหรือว่าเดือนครึ่งนะครับแล้วก็ ค่อยมาตัดขาดทีเดียวเลยนะครับเป็นอันใช้ได้นะครับ นี่นะครับวิธีนี้ก็ง่ายสุดนะครับสำหรับมือใหม่ นะครับหรือท่านท่านไม่ไม่ไม่คว้านแบบนี้นะ ไม่ตัดคว้านคว้านแบบผม นี่นะ ไม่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 คว้านแบบนี้ก็ไม่เป็นไรท่านทิ้งไว้เลย ทิ้งไว้อีกสองเดือนนะครับแต่ถ้าท่านคว้านแบบนี้นะครับ อีกเดือนครึ่งท่านก็สามารถจะมาตัดได้เลยนะครับหรือ หนึ่งเดือนก็สามารถตัดได้เลยก็เท่ากับสองเดือน นะครับแต่ถ้าหากว่าท่านไม่ไม่ ไม่ควันเลย ปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะครับ ปล่อยไว้อย่างนี้เลย ถ้าต้องทิ้งไว้สองเดือนนะครับ ให้มัน แนบสนิทดีเลยนะครับ แล้วก็ค่อยมาตัดปุ๊บ พอตัดปุ๊บเราก็ได้ต้นหนึ่งต้นเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ ง่ายๆแบบนี้ ครับท่านผู้ชมครับก็หากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกด ไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ท่านที่เพิ่งมาชมใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ นี่นะครับ เรื่องง่ายๆ สำหรับการทำต้นพันธุ์นะครับ